AI วิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลประจำวันที่ 10 สิงหาคม 2024 ทีเด็ด 5 ตัวเน้นๆประจำวัน มาเริ่มกันที่คู่ที่ 1 ในรายการเยอรมันบุนเดสลีกา 2 เนิร์นแบกเจอกับชาลเก้ 04 เวลา 18 นาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน 20 นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของเนิร์นแบก 20 นัดหลังสุด ชนะ 5 เสมอ 5 แพ้ 10 ยิงประตูได้ 26 ประตู เสียประตู 35 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของชาลาเก้ 04 20 นัดหลังสุด ชนะ 9 เสมอ 7 แพ้ 4 ยิงประตูได้ 38 ประตู เสียประตู 25 ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด 5 ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของเนิร์นแบก ชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 4 ยิงประตูไปได้ 4 ประตู เสียประตู 10 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของชาลาเก้ 04 ชนะ 4 เสมอ 0 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 10 ประตู เสียประตู 4 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของเนิร์นแบก ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงประตูไปได้ 11 ประตู เสียประตู 9 ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของชาลาเก้ 04 ผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 10 ประตู เสียประตู 7 ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของเนิร์นแบก จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 55%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 45%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.30 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.75 ประตู มาต่อทางฝั่งของชาลาเก้ 04 จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 50%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 50%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.90 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.25 ประตู AI คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่ชาลาเก้ 04 จะเป็นฝ่ายชนะ มาต่อกันที่คู่ที่ 2 ในรายการอังกฤษแชมเปี้ยนชิพลีดยูไนเต็ดเจอกับพอร์ตสมัตเวลา 18:30 นาทีมาดูสถิติของทั้งสองทีมใน 20 นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของลีดยูไนเต็ด 20 นัดหลังสุด ชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ 6 ยิงประตูได้ 33 ประตู เสียประตู 22 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของพอร์ตสมัต20 นัดหลังสุด ชนะ 13 เสมอ 5 แพ้ 2 ยิงประตูได้ 37 ประตู เสียประตู 17 ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด 5 ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของลีดยูไนเต็ดชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 6 ประตู เสียประตู 8 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของพอร์ตสมัตชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 8 ประตู เสียประตู 6 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของลีดยูไนเต็ดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 9 ประตู เสียประตู 2 ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของพอร์ตสมัตผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 9 ประตู เสียประตู 4 ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของลีดยูไนเต็ดจบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 55%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 45%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.65 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.10 ประตู มาต่อทางฝั่งของพอร์ตสมัตจบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 55%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 45%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.85 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 0.85 ประตู AI คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่ลีดยูไนเต็ดจะเป็นฝ่ายชนะ มาต่อกันที่คู่ที่ 3 ในรายการอังกฤษแชมเปี้ยนชิพสโต๊กซิตี้เจอกับโคเวนซีซิตี้เวลา 18:30 น.มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน 20 นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของสโต๊กซิตี้ 20 นัดหลังสุด ชนะ 10 เสมอ 3 แพ้ 7 ยิงประตูได้ 30 ประตู เสียประตู 18 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของโคเวนซีซิตี้ 20 นัดหลังสุด ชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 9 ยิงประตูได้ 37 ประตู เสียประตู 29 ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด 5 ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของสโต๊กซิตี้ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิงประตูไปได้ 5 ประตู เสียประตู 4 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของโคเวนซีซิตี้ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 4 ประตู เสียประตู 5 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของสโต๊กซิตี้ชนะ 3 เสมอ 0 แพ้ 2 ยิงประตูไปได้ 9 ประตู เสียประตู 2 ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของโคเวนซีซิตี้ผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงประตูไปได้ 9 ประตู เสียประตู 4 ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของสโต๊กซิตี้จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 50%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 50%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.50 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 0.90 ประตู มาต่อทางฝั่งของโคเวนซีซิตี้จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 85%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 15%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.85 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.45 ประตู AI คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่สโต๊กซิตี้จะเป็นฝ่ายชนะ มาต่อกันที่คู่ที่ ในรายการอังกฤษแชมเปี้ยนชิพควีนพาร์คเรนเจอร์เจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเวลา 18:30 นาทีมาดูสถิติของทั้งสองทีมใน 20 นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของควีนพาร์คเรนเจอร์ 20 นัดหลังสุด ชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ 7 ยิงประตูได้ 22 ประตู เสียประตู 22 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของเวสต์บรอมวิชอัลเบียน 20 นัดหลังสุด ชนะ 6 เสมอ 5 แพ้ 9 ยิงประตูได้ 27 ประตู เสียประตู 29 ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด 5 ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของควีนพาร์คเรนเจอร์ ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิงประตูไปได้ 5 ประตู เสียประตู 7 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของเวสต์บรอมวิชอัลเบียน ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 7 ประตู เสียประตู 5 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของควีนพาร์คเรนเจอร์ ชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 3 ยิงประตูไปได้ 6 ประตู เสียประตู 5 ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของเวสต์บรอมวิชอัลเบียน ผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 4 ยิงประตูไปได้ 4 ประตู เสียประตู 9 ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของควีนพาร์คเรนเจอร์ จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 45%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 55%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.10 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.10 ประตู มาต่อทางฝั่งของเวสต์บรอมวิชอัลเบียน จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 65%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 35%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.35 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.45 ประตู AI คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่ควีนพาร์คเรนเจอร์จะเป็นฝ่ายชนะ มาต่อกันที่คู่ที่ 5 ในรายการอังกฤษแชมเปี้ยนชิพแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเวลา 21 นาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน 20 นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ 20 นัดหลังสุด ชนะ 12 เสมอ 5 แพ้ 3 ยิงประตูได้ 53 ประตู เสียประตู 24 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 20 นัดหลังสุด ชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 7 ยิงประตูได้ 36 ประตู เสียประตู 37 ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด 5 ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ 3 เสมอ 0 แพ้ 2 ยิงประตูไปได้ 10 ประตู เสียประตู 6 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 3 ยิงประตูไปได้ 6 ประตู เสียประตู 10 ประตู งาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 3 ยิงประตูไปได้ 12 ประตู เสียประตู 13 ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 4 ยิงประตูไปได้ 6 ประตู เสียประตู 8 ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 65%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 35%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.80 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.85 ประตู มาต่อทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 65%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 35%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 2.65 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.20 ประตู AI คาดการณ์ผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะเป็นฝ่ายชนะ
หากใครอยากรับแนวทางดีๆ ที่มีมากกว่านี้ สามารถแอดไลน์มาได้ที่ @nws98 เข้ามาได้เลยนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ หากชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ